คนขึ้นไปกราบไหว้พระพุทธคุณข้างบนนะคะ สวยมากค่ะ ตรงนี้คือแบบวิว
โอกาสนี้นะคะมีจะเป็นกำหนด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kimmi Channel นะคะทุกคน ตอนนี้คิมอยู่ที่งานเปิดเมืองไตเนาะ เป็นการเปิดเมืองไตครั้งที่ สิบหก ครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของแม่ฮ่องสอนนะคะ วันนี้คิมจะพาทุกคนเข้าไปดูโคมไฟนะคะ ทุกคนคือเขาจัดสวยมาก แต่ว่าคนเยอะมากก็เลยแบบแอบเขินนิดนึงนะทุกคน ทุกคน อันนี้คือแบบทางเข้าเนาะ ทางเข้าก็สวยแบบนี้แล้ว แล้วอยากจะบอกว่าคืนนี้คืนสุดท้ายแล้วนะ ตอนแรกคิดว่าคืนสุดท้ายจะไม่มีคน ที่ไหนได้คือคนเยอะมาก อันนี้คือเรารอคนจางแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่จางสักที ทางเข้ามาเลย โอเคย่าเสียย่ามานี่เลย
อ๋อ
นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือเขาเรียกว่านกเขาเรียกว่ากิ่งกะลาเนาะ ภาษาไทยเขาก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กินรีเนาะพี่น้อง กินรีนะคะ ภาษาไทยเขาจะเรียกว่านกกิ่งกะลา มาต้อนรับข้างหน้าเลย จะได้แบบแบบนี่นะคะทุกคนระหว่างทางเข้าไปด้านในนะคะ ข้างทางก็จะเป็นแบบ ล้อมรอบ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร จะเป็นโคมไฟทั้งสองข้างทางนะ
ครับ
มากับใคร
ต่อครับ ครับ
เดี๋ยวคิมจะแบบว่าให้พี่เขาถ่ายแบบว่าทางเดินเข้าไปเนาะก็จะแบบประมาณนี้เลยค่ะทุกคนมีโคมแบบสองข้างทางเลยสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน แต่คนก็เยอะมากเนาะแบบจะเดินชนกันอยู่แล้วอะ มุมนี้คือสวยนะทุกคนแบบตรงเนี้ยเขาติดไฟแบบว่า แม่ฮ่องสอนแล้วก็ข้างล่างนี่จะเป็นตลอนเที่ยวนะคะที่แบบ
มีพี่เขาข้างหลัง
อ่าเนี่ยตลอนเที่ยวนะคะทุกคนมุมนี้สวยมากค่ะชอบตรงนี้
เหลืออีกสิบสามรางวัลครับต่อ ต่อ
นี่ทุกคนโคมไฟนะคะ อยากจะบอกว่าคนเยอะมากเลยวันนี้ เพราะว่าเป็นคืนสุดท้ายเนาะ คืนแรกก็เยอะ คืนสุดท้ายก็เยอะเนาะ ตอนแรกนึกว่าคืนสุดท้ายจะแบบจะไม่มีคนแล้วนะทุกคน
แล้วก็เดินต่อไปกันค่ะทุกคน อ่า มันก็จัดแบบยาวอยู่นะทุกคน แบบทางเดินเข้าไปอะ ก็แบบว่าโคมไฟก็แบบจัดยาวอยู่นะ ก็จัดเยอะอะไรเงี้ย โคมไฟติดโคมไฟเยอะอะไรอย่างงี้เนาะทุกคน
เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปกันนะ พี่น้องที่พัดพรากจากกันมา เอาเราอยากได้สีอะไร
ถ่ายแบบหมด
อืมตอนไหนมาหัน
เล่นอะไรเลยหก
<laughs> ค่ะต้องขอเรียนเชิญทุกส่วนราชการที่ร่วมเดินทางในวันนี้ค่ะ
นี่ทุกคน โคมอันนี้แบบจะสวยเป็นพิเศษนะคะเพราะว่ามีแบบ
ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานส่งพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะคะ
ย้อยๆลงมา
ศึกษาธิการนะคะสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาค่ะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ
เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปกราบไหว้พระพุทธคุณข้างบนนะคะ
สำนักงานขนส่งค่ะประมงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะกระทรวงพัฒนาการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมค่ะสำนักงานที่ดินนะคะ แล้วก็กลุ่มปรัชญากลุ่มสตรีรอบต่อไปค่ะเป็นรอบสุดท้ายค่ะ ทุกส่วนราชการเชิญนั่งบนเวทีได้เลยค่ะ เป็นรอบสุดท้ายนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
อ่า น้องที่มากับคิมนี่ก็คือจะเป็นแบบเป็นหลานนะคะ เป็นลูกเพื่อนนะ ชื่อน้องเซย่า น้องน่ารักมากทุกคนแบบอ้วนตึบบึบเลยอะ
ผมฉันแบบเหมือนผีมากเลยอ่ะไปกินลง
ตอนนี้การแสดงชุดต่อไปของเราก็พร้อมแล้วนะคะ
นี่ค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็น
กับการแสดงชุดแสงเทียนสาวหมอกกับลมหนาวที่ยาวนานขอเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
ที่ที่ ที่เราขึ้นมากราบไหว้พระพุทธรูปเนาะจะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ เราขึ้นมาด้านบนนี้คือแบบเห็นโคมไฟแบบสวยมากทุกคนเนี่ย เป็นแถวตั้งแต่ตอนตอนที่เราเดินเข้ามาทุกคน โคมไฟนี้ทุกคนสังเกตไหมมันจะออกเป็นแบบสองทรงเนาะ ดาวกับแบบโคมสี่เหลี่ยมนะคะ ทุกคน สวยมากค่ะ ตรงนี้คือแบบวิวดีมาก
ตรงนี้ก็สวยนะทุกคน คิมชอบมาก แบบจะแบบมีไฟส่องให้เราแบบนั่งถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย มีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะที่แบบว่าจะเป็นโคมไฟห้อยมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งแบบให้แบบให้เรามาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็สวยแบบว่ามีป้ายให้เราถือแบบให้เราถือถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะอย่างสวยงามนะคะ
จะถ่ายมุมไหน คนเยอะเกินแม่
โอกาสนี้นะคะมีเป็นจำนวนมากค่ะไม่ว่าจะเป็นท่านสรรพสามิตจังหวัดนะคะท่านวัฒนากิจงามค่ะท่านศึกษาธิการจังหวัดท่านเออขออภัยค่ะท่านรอง
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีก หนึ่งมุมที่ถ่ายรูปสวย มากๆค่ะทุกคนคือ คิม I love มากค่ะตรงนี้สวยมากจริง
ศึกษาธิการจังหวัดนะคะท่านณริพัฒน์ณรุวรกิจนะ
นะ
ๆเราก็แบบอืม
คะท่านอุตสาหกรรมจังหวัดค่ะท่านจารุภาวงศ์กังวาน
แบบยืนเก๊กท่าถ่ายรูปไปเลยค่ะทุกคน
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาหมอกนะคะท่านเสาชัยจันทคำค่ะจากสำนักพระพุทธศาสนานะคะสำนักงาน
แบบยืนแบบสวยๆ ค่ะแบบ คือแสงมันได้อะตรงนี้อะทุกคน ในส่วนตรงนี้นะคะก็เขาจะเรียกว่าต้นไม้ที่มีชีวิตเนาะ ตรงนี้ก็สวย สวยแบบมีจุดสวย มีจุดถ่ายรูปให้ถ่ายรูปแบบเยอะมากค่ะทุกคนแบบ <chuckles> ก็ยืนเก๊กท่าไปเลยค่ะ
ชายหญิงนะคะ
อันนี้ก็ยังสวย
สามารถตกแต่งได้ในทุกโอกาสโดยใช้ผ้าไหมเฉลียย้อมสีธรรมชาติของชาวแม่ฮ่องสอนนะคะซึ่งมีเส้นสายลายทองที่สวยงาม
อันนี้จะเป็นฟางเนาะทุกคนเขาจะแบบเอาฟางมาแบบ ตกแต่งเป็นที่นั่งแล้วก็ สำหรับ ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เนาะ
ปรับแต่ง
ทุกคนคะนี่จะเป็นบรรยากาศวันแรกเนาะวันแรกคืออยากจะบอกว่าคนเยอะมากค่ะทุกคนแบบว่าอื้อฮือไม่มีที่ยืนอันนี้คือจุดรับคูปองเนาะคูปองที่แบบว่าเขาจะให้เราอะไปเอาคูปองแล้วก็ไปรับอาหารชิมอาหารฟรีอย่างงี้เนาะคนละห้าใบนะคะทุกคน
อ้าว แม่มีไหน ขอบคุณค่ะ
จึงได้ใช้กระทงสวรรค์ครับเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดเมืองไตเป็นประจำทุกปีนั่นเองครับ
บรรยากาศคนเยอะมากค่ะวันแรกคือแบบ ไม่มีที่อยู่อะทุกคน ไม่มีที่นั่งเลย
So on this special night,
ขนาดยืนยัง
we on behalf of the people of แม่ฮ่องสอน
แบบยังเบียดกันอะทุกคน
ใช่แล้วนะครับ เอาละครับจุดจุด
อันนี้เขาก็จะมีการแจกลูกโป่งให้กับทุกคนเลยนะคะ
จุดที่ยังเอ่ยด้านหลังนะครับ อ่าใครยังไม่ได้ไฟนะครับสำหรับจุดกระทงสวรรค์
เพื่อที่แบบว่าจะลอยเขาเรียกอะไรเรียกว่า
ชูมือได้เลยนะครับ
ลอย
จุดต่อๆกันนะครับ
ลูกโป่งสวรรค์อะไรอย่างงี้นะคะ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวยงามมากครับผมขอเสียงปรบมือให้พิธีเปิดในค่ำคืนนี้ด้วยครับ โอ้โหบนฟากฟ้าตอนนี้ ดวงโคมเล็กๆนะครับบนฟากฟ้านะครับ เป็นสัญลักษณ์ของงานเปิดเมืองไตครั้งที่ สิบหก อย่างเป็นทาง
ทุกคนคะวันนี้นะคะคิมจะขอตัวลาทุกคนไปตรงนี้แล้วเนาะเพราะว่าแบบ ถ่ายก็แบบเขาเรียกไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบถ้าคิมมีเวลาว่างจะมาถ่ายแบบกลางวันให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าคนมันเยอะมากคือแบบเราถ่ายอะไรแบบไม่สะดวกเลยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็จะขอตัวลาทุกคนไปตรงนี้นะคะบ๊ายบาย